สวัสดีนะคะทุกคน มื้อนี้ก็จะขอมารีวิวชีวิตของเจ้าของในวัย สามสิบ นะคะ เริ่มจากสิ่งแรกนะคะก็คือสิ่งนี้ค่ะ คือบ้านนะคะ บ้านของมิยายตันจังนะคะ หลังบักไงบักโตนะคะ อาจจะภูมิใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นหนี้ฮอด สามสิบ ปีนะคะ อีกโดนพุนราคาไม่รู้ว่าสิตายก่อนหรือว่าสิใส่หนี้เมิดก่อนค่ะ เข้าไปดูอันต่อไปกันรถที่จอดอยู่ที่บ้านของเขานะคะทุกคน คันแรกก็เป็นรถเบนซ์ป้ายแดงนะคะ รถตู้ฮุนไดนะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะทุกคน สามคันนี้ก็คือ ภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นหนี้หมดเลยค่ะ ก็ต้องเฮ็ดทำมาหากินหาเงินใส่หนี้นะคะ แบบต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นห้องฟิตเนสนะคะ ที่มิเนี่ยค่อนข้างภูมิใจนะคะ สังเกตเบิ่งนะคะว่าอันคนไม่ค่อยได้ใส่ดอกค่ะ มีแต่แดดเลี่ยนะคะ สีห้างเบิดแล้วค่ะ อุปกรณ์อุปกรณ์นะคะจักเฮ็ดมาหาสแตกหยังค่ะก็บ่รู้นะคะเฮ็ดมาโอ้แบบเก๋แบบเลิศนะคะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่งานนะคะ อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าบ่อปลาคาร์ฟของผัวนะคะ ส่วนนี้ก็คือผัวของฉันนะคะ มือมือกับว่าเฮ็ดหยังนะคะ ค่ะว่าเล่นเกมนะคะกับส่วนตะหาสีกันนะคะ ทุกคน โอ๊ย ฉันส่งฉันรีวิวชีวิตไว้สามสิบของฉันอยู่นะคะ และในส่วนนี้นะคะก็เป็นแบบว่ามุมหน้าบ้านของดิฉันนะคะ แล้วก็ลูกชายนะคะ อยู่ในนั้นแหละค่ะ ไปค่ะไปต่อค่ะโอ๊ย นี่ก็เป็นรถแบ็คโฮนะคะ ของลูกชายฉันนะคะ แบบว่า ใส่ตั้งแต่คนแรกนะคะ มาจนคนที่สองนะคะก็ยังใส่อยู่นะคะบ่ซื้อใหม่ค่ะเพราะว่าเปลี่ยนเงินนะคะ ถ้าติดงานไปที่ออฟฟิศของเฮานะคะเฮาสั่งออฟฟิศแบบอยู่ไกลบ้านนะคะงานไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิได้แบบว่า สะดวกสบายนะคะ แบบว่า ตื่นขึ้นแปรงแขวแล้วก็เฮ็ดงานได้เลยนะคะ ในส่วนของออฟฟิศของเฮานะคะก็สิมี ตะไคร่น้ำนะคะ แบบ จุกๆนะคะ คันฝนตกสินะคะ ก็มื่นค่ะมื่นมื่นหัวต่ำหัวแตกนะคะ และในส่วนนี้นะคะจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มิเนียภูมิใจนะคะ เป็นบริษัทของมิเนียเองนะคะชื่อว่าบริษัทสุริพรคอสเมติกนะคะ ผู้จัดจำหน่ายลิปลอกนะคะสุริพรที่โด่งดังนะคะ และกำลังมาใหม่เลยก็คือแป้งสุริพรนะคะ เบิ้งนะคะในส่วนการแพ็คของแพ็คของนะคะ ออเดอร์แบบจุกๆ เยอะๆนะคะ และนี่นะคะก็คือบริษัทที่มิเน่ภูมิใจนะคะ บริษัทของเขาเป็นบริษัทที่บ่มีหนี้นะคะบ่มีสิน และก็บ่มีกินอีกต่างหากนะคะ